ถ้าคนที่สามารถมีพลังจิตพวกนี้ถามว่าช่วยชีวิตเราได้ไหมได้นะคะเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยนะคุณครูพูดหลายครั้งแล้วว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวจะมีพลังงานบางอย่างที่คอยแบบช่วยคุณอยู่หรือนะถ้าเรารับรู้ก็คือเป็นตัวที่เป็น higher self ของเรานะเป็นตัวที่แบบเป็นตัวเราที่อยู่ในมิติที่สูงกว่านะคอยช่วยคอยนำทางเราอยู่ในรูปแบบต่างๆดังนั้นเนี่ยใครที่สามารถพัฒนาพลังจิตได้เนี่ยจะ รับสื่อสารกับ higher self ได้ดีขึ้นหรือว่าสื่อสารกับจักรวาลได้ดีขึ้นพลังจิตรูปแบบที่1ค่ะเขาเรียกว่าญาณทิพย์ค่ะนะญาณทิพย์เนี่ยนะคะถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก clairvoyance นะคะก็คือว่ามีอะไรบ้างมีประเภทของญาณทิพย์อีกเนี่ยหลายรูปแบบมากเลยนะคะเดี๋ยวเราสังเกตว่ามีญาณทิพย์ประเภทไหนเรามีไหมต้องบอกแบบนี้นะความเข้าใจผิดของคนทั่วไปคือบอกว่า เนี่ยมันเป็นเฉพาะบุคคลเท่านั้นจะบอกว่า1ใน7เนี่ยนะคะหรือบางคนมีมากกว่า1เนี่ย มีในตัวเรานะคะอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะพัฒนามันขึ้นมาไหมคือเหมือนกับว่าเป็นสัมผัสสัมผัสที่6ที่7ของเราเนี่ยนะคะมีเยอะแยะเลยเนี่ยคือจริงมีนะมีในทุกคนแต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะจะโฟกัสจะแบบตั้งใจและจะพัฒนามันขึ้นมาไหมถ้าเห็นประโยชน์ก็พัฒนาขึ้นมาแต่ถ้าไม่เห็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรเราใช้สัมผัสที่5ทั้ง5ก็พอแหละพอคิดออกไหมอันเนี่ยครูก็จะใช้ ครูใช้สัมผัสที่6คือ Six Sense เนี่ยมาช่วยทำให้แบบนำทางชีวิตได้ง่ายขึ้นอ่ะมันก็คืออยู่ในญาณทิพย์นี่แหละญาณทิพย์มีอะไรบ้างนะคะมีอันที่1คือตาทิพย์ ตาทิพย์คือยังไงนะคะคือ ประเภทนี้เวลาที่การที่เราจะได้สัมผัสพวกนี้ได้เนี่ยนะวิธีการพัฒนาไปถึงตรงนั้นเนี่ยครูพูดเลยนะคะว่ามันคือการที่เราสงบก็อยู่ในคลื่นนะอยู่ในคลื่นที่สงบนะคะอยู่ในอัลฟาเป็นต้นไปแล้วก็คือการนั่งสมาธิช่วยได้มาก นะทีนี้คนที่มีตาทิพย์เนี่ยมันคืออะไรนะคะสามารถที่จะเวลาที่นั่งสมาธิหลับตาไปเนี่ยสามารถมองเห็นอะไรต่างๆได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบไปตีว่าเป็นเรื่องของตาที่3อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะจริงๆเนี่ยถึงบอกว่าทุกคนสามารถเปิดตาที่3ได้หมดเพราะว่าไอตัวอันเนี้ยนะพลังจิตรูปแบบเนี้ยมันมีกันทุกคนอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราจะ activate หรือไม่อย่างที่บอกนะเรามี free will ว่าเราอยากจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้อันในการที่มีตาทิพย์คือคนที่แบบเวลาที่นั่งไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะแบบมอง ใช้ตาเนี่ยได้ดีมากเลยหลับตานะแต่สามารถเห็น อะไรต่างๆได้ข้อที่2นะคะคนที่มีหูทิพย์คนที่มีหูทิพย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักดนตรีแต่ไอเนี้ยค่ะมันคือมันเป็นความสามารถพิเศษที่มัน เสียงพวกเนี้ยมันจะไม่ใช่เสียงที่เราได้ยินปกตินะสามารถมี range หรือว่าความถี่ของเสียงเนี่ยมากกว่าแบบปกตินะได้ยินอะไรที่มันแบบคนธรรมดาแบบไม่ได้ยินจริงๆอ่ะถ้าฝึกละเอียดก็จะได้ยินมากขึ้นนะแล้วก็พอฝึกถึงระดับละเอียดขึ้นไปนะคะมี คุณจะสามารถรับฟังสื่อสารกับโลกจิตวิญญาณได้ต่อมานะคะอันที่3ประเภทที่3ของ ญาณทิพย์ก็คือสัมผัสทิพย์ ซึ่งบางคนเนี่ยจะมีการสัมผัสได้แบบเวลาเข้าไปสถานที่ต่างๆเนี่ยสัมผัสทิพย์เนี่ย มันมีตั้งแต่อย่างนี้ค่ะคือเป็นคนแบบขนลุกง่ายเวลามีอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ น่าจะมีนะคือว่าคนที่แบบว่าบางทีมาปุ๊บรู้สึกอะไรถึงบางอย่างมันไม่ได้ยินไม่ได้เห็นแต่ว่ามันรู้สึกได้อะว่ามันขนลุกอะมันมีการสัมผัสเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ บางคนที่มีอันนี้ชัดเจนมากๆอ่ะคือคนที่มีตาทิพย์หูทิพย์สัมผัสทิพย์อะไรพวกนี้ที่ชัดเจนบางคนก็ทำหน้าที่เป็นแบบหมอดูอะไรก็มีนะคะแล้วเขาก็สามารถที่จะแบบ สามารถจะมา connect กับเราได้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนกันนะซึ่งถามว่า ครูศึกษาเรื่องหมอดูมานานมากๆแล้วนะคะว่าแบบเอ๊ะมันยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมีแบบเนี้ยบางทีเขาสัมผัสได้จริงๆจากพลังงานของเราก็มีเหมือนกันนะคะอันที่4คือสมองทิพย์นะคะสมองทิพย์เนี่ยคือการที่แบบเราสามารถเข้าใจอะไรโดยที่แบบบางทีไม่ได้เรียนรู้มาแบบไม่ได้แบบไม่รู้รู้มาได้ยังไงซึ่งอันเนี้ยครูแบบหาคำตอบอยู่นานมากทุกคนแบบเพราะครูเป็นสมองของเราอะคือไม่ต้องเห็นภาพไม่ต้องอะไรเงี้ยคือข้อมูลมาปึ้งที่สมองแล้วพูดได้เลยนะคะการมีพลังจิตในรูปแบบที่2นะคะในรูปแบบที่2ไอ้เมื่อกี้คือรูปแบบที่1นะแต่ว่ามี4อย่างนะคะรูปแบบที่2คือการมีพลังจิตแบบ channeling นี่เคยได้ยินไหมเอาตัวตนเดิมมาออกไปเลยแล้วเอาตัวตนนั้นน่ะ เข้ามาแทะแบบเข้ามาเลยซึ่งในโลกใบนี้มีอยู่หลายคนที่เห็นชัดเจนนะคะหนึ่งในนั้นก็เป็นอับราฮัมฮิกส์เคยได้ยินไหม คือเวลาที่เข้าไปปุ๊บอับราฮัมฮิกส์เนี่ยเป็นคนเป็นชื่อคนน่ะเขาชื่อเอสเตอร์ฮิก เขาก็รับนะขึ้นเขาเรียกอะไรรับปัญญาจาก อับราฮัมฮิกส์เข้ามาในขณะที่เขารับเนี่ยคือเขาอะเอาสมองของเอสเตอร์วางไว้เลย อันนี้จะ channeling ได้ pure กว่ามันจะมีอยู่2ประเภทในการที่แบบ channeling นะคะอันนั้นเนี่ยเวลาที่แบบถ้าเราสงสัยว่าเวลาเราไปร่างทรงต่างๆเขา connect ได้กับโลกวิญญาณจริงๆไหมจริงๆเขา connect ได้ค่ะแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยถ้าเราฟังแล้วมันดูแบบมีความเราอาจจะสามารถรู้เลยว่าเวลาเราฟังแล้วเรารู้สึกแปลกๆเหม่งๆแบบ เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันคือการที่บางทีเขาเอาสมองของมนุษย์ในการตีความซึ่งตีความก็แล้วแต่บริบทเขาอีกมันเลยกลายเป็นว่าไม่เที่ยงคิดออกไหมอันเนี้ยถามว่าเขาจะโกหกเรา 100% ไหมมันก็ไม่ใช่แต่มันเกิดจากการตีความของเขา อันนี้เป็นพลังจิตอีกรูปแบบหนึ่งนะอีกรูปแบบหนึ่งแบบที่3ค่ะก็คือว่า คนที่มีพลังจิตแบบ precognition คือญาณหยั่งรู้อันนี้เราฝึกได้แต่ประเด็นฟังดีๆอันนี้คือคีย์นะคะคีย์ก็คือว่าไม่เดี๋ยวคนจะถามครูอีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าอนาคตเราถูกกำหนดไว้แล้วสิจริงๆไม่ใช่นะคือในขณะนี้การที่เขามีญาณหยั่งรู้เห็นอย่างชัดเจนในวันนี้ คือเส้นเวลาเนี้ยเส้นเวลาของมนุษย์คนนี้ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยในแง่ของพลังงาน เราวันนี้เราคิดยังไงเราทำยังไงเราอยู่ในคลื่นความถี่เนี้ยอนาคตเราจะเป็นแบบนี้เวลาคนที่ชอบดูดวงอะค่ะถามว่าคนที่มีญาณแบบนี้เขาเห็นจริงๆว่าเราอะอนาคตเป็นยังไง1 2 3 4แต่เขาจะเห็นในขณะที่เป็นเส้นไทม์ไลน์เนี้ยของเราหมายความว่าเราอะต้องมีพลังงานอะคลื่นความถี่เท่านี้ มีคลื่นความถี่เท่านี้มีแบบว่า มีความรู้สึกแค่นี้มีตัวที่ตัวเองเก่งอยู่แค่เนี้ย แต่ถ้าวันนี้เกิดวันพรุ่งนี้คุณมีการพัฒนาคลื่นความถี่มีการพัฒนาแบบว่าใดๆอ่ะ ไอเนี้ยไอญาณหยั่งรู้ที่เขาเห็นเมื่อวานเนี่ยผิดละเราสามารถเปลี่ยนนะเราสามารถเปลี่ยนแบบไทม์ไลน์ตรงเนี้ยนะคะโดยการที่เปลี่ยนพลังงานตัวเองหรือเรากลับไปแบบเยียวยาปมในอดีตของเราอะไรบางอย่างแล้วเราเป็นคนใหม่แล้วจากเมื่อก่อนเราเป็นคนโทษตัวเองตลอดเราเป็นคนแบบว่าท้อแท้เราเป็นคนสิ้นหวังเราเป็นคนอะไรเงี้ยเขาก็มองเห็นว่าเขาจะเข้าไปดูในอนาคตปุ๊บเขาจะเห็นเลยว่าเฮ้ยในอนาคตอะปีคุณก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นสมมุติอะ แล้วทีนี้พอคุณฟังพวกเขาแบบเนี้ยไม่ใช่เขาแบบผิดอะไรนะเพราะเขาก็เห็นในเส้นไทม์ไลน์นี้ของคุณในปัจจุบันเนี่ยพอคุณไปดูเสร็จแล้วคุณก็รู้สึกว่าชีวิตฉันมันไม่ได้แล้วแหละมันพังแล้วแหละมันเป็นแบบเนี่ยโดนเคราะห์ไปอีก5ปีอย่างเงี้ยสมมุติเราก็รู้สึกว่าเราไม่ทำอะไรเพิ่มเติมละ แต่ถ้าวันนี้คุณตื่นรู้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วลุกขึ้นมาตอนเช้าแล้วเราเปลี่ยนพลังงานบอกว่าไม่ฉันไม่เอาไทม์ไลน์นั้นฉันเอาไทม์ไลน์ใหม่อันนั้นสิ่งที่เขาดูทั้งหมดก็ผิดหมดเช่นกันรูปแบบที่4รูปแบบที่4อันนี้คุณเจอลูกศิษย์เหมือนกันนะคะรูปแบบที่4เป็นเขาเรียกว่า energy healing คนที่มีพลังจิตในรูปแบบของสามารถเยียวยาผู้อื่นได้ไอแบบที่5ค่ะแบบที่5คือ astral projection คือการถอดจิตอันนี้ครูเคยได้ยินคุณแม่พูดตั้งแต่เด็กตอนที่นั่งสมาธิกันหลายๆชั่วโมงตั้งแต่เด็กแล้วแม่บอกว่าแม่ถอดจิตได้ตอนนั้นอ่ะครูก็รู้สึกว่างงว่าถอดจิตคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยพอมาศึกษาแบบวิทยาศาสตร์มากขึ้นแบบอ๋อจริงๆใครๆก็ทำได้นะถ้ารู้วิธีแล้วก็ คือเราต้องทิ้งตัวเนี้ยจริงๆแบบว่าเบาสบายแล้วมันลอยออกจริงๆอ่ะอันเนี้ยนะคะข้อที่6นะคะก็คือคนที่มีเทเลพาธีนะคะรู้จักไหม โทรจิตก็สามารถฝึกได้ด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะโทรไปคุยโดยที่แบบจริงๆแล้วคือการที่ส่งสารในของเราอะโดยการที่ไม่ต้องโทรจริงนะการที่เวลาเราอะคิดถึงใครแบบสักคนหนึ่งอะแล้วอยู่ดีคนนั้นโทรกลับมาเคยมีไหมเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งมีอยู่แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยมันเป็นจุดพื้นฐานเลยว่าเอ้ยจริงๆเรามีเชื้ออยู่นะเรามีเชื้ออยู่นะแต่ว่าเราแค่ยังไม่ได้พัฒนาให้มันชัดเจนเคลียร์มากขึ้นเท่านั้นเองจริงๆเราอ่ะเป็นจิตวิญญาณย่อยที่มาจากจิตวิญญาณรวมนะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะสื่อสารทางจิตวิญญาณเนี่ยที่ไม่ใช่แบบเนี้ยเราสามารถเข้าไปปุ๊บแล้วคุยกับใครได้ทั้งโลกได้ไปหมดแหละนะแต่เนี่ยมันต้องเป็นทักษะที่ฝึกแล้วครูก็เข้าไปเจาะดูข้อมูลเยอะแยะคือบนโลกใบนี้คนฝึกเรื่องนี้เยอะมากนะเทเลพาธีเยอะมากนะต่อไปข้อที่7สุดท้ายแหละ อันเนี้ยครูเคยได้ยินในชีวิตอ่ะประมาณ 2-3 คนแหละที่พูดเรื่องของการเขียนแบบอัตโนมัติคือเวลาจะสื่อสารแบบจะกับจิตวิญญาณอะไรเงี้ยแล้วก็เอาปากกาเนี่ย เอาปากกาจด แล้วมันไปเองอะ automatic writing automatic writing คือเขียนเองเขียนในขณะที่อยู่ในภวังค์มันเขียนไปเอง แล้วก็บางทีมันก็เป็นบางอย่างที่เขาส่งมาบางทีก็มีพวกที่เป็นพวก psychic medium พวกแบบพลังจิตใช้พลังจิตพวกเนี้ยบางทีเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาที่จะเกิดภัยพิบัติของโลกอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางคนก็ทำแบบนี้แล้วก็เห็นแล้วก็เขียนในขณะที่แบบบางทีนะ พอหลังจากที่ออกจากภวังค์แล้วอ่านก็ไม่รู้ว่าตัวเองว่าเขียนว่าอะไรเพราะว่ามาจากสื่อจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกับอะไรรู้ไหมพวกนี้เป็นนักเขียนเขียนต่างๆอ่ะนักเขียนนักแบบสร้างละครอะไรต่างๆที่ต้องเขียนบทอ่ะส่วนใหญ่จะมีพลังจิตในรูปแบบนี้ดังนั้นวันนี้เอาเนื้อหาหนุกๆมาเล่าให้ฟังนะคะขอให้ทุกคนแบบสนุกกับเนื้อหาทางจิตวิญญาณด้วยกันนะคะแล้วก็ ขอให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะนี้แหละสำคัญที่สุดแล้วนะคะแค่บอกเฉยๆเนาะวันนี้ถ้าสนุกก็ติดตามเพจไว้ค่ะเดี๋ยวหาเรื่องอะไรพวกนี้มาให้ทุกคนได้แบบสนุกสนานกันนะคะแล้วก็พัฒนาจิตไปด้วยเนาะถ้าชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาแบบนี้นะคะอย่าลืม subscribe นะคะที่ช่องครูพอลล่านักจิตวิทยากันเยอะๆนะคะกดเลยตอนนี้ กดแล้วๆ <laughs> บ๊ายบาย